แต่ว่าก็ไม่เป็นไรอะรถแรงซื้อมาใช้งานนะครับ ก็ใช้ให้คุ้มไปเลย สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ รอหมานนะครับซื้อมาใหม่เมื่อวานนี้ ได้งานทำเลยนะครับจับเจ้ารอ ตาปืนใหญ่คู่นะครับ จะไปหยอดข้าวโพดนะครับผม มีงานเข้ามาเลยเจอเจ้าของไร่เขาโทรมาวันนี้แล้วก็วันศุกร์นี้ก็จะมีอีกนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวยางใหม่เนาะเพราะว่ามีเพื่อนๆสนใจนะครับผมบอกข้อมูลไม่หมดเนาะก็เป็นยางขนาดเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ขอบสิบหก แล้วก็ ภายในยางมียางในนะครับผม เนาะ นั่นแหละแล้วก็บั้งก็สิบ สิบเจ็ดบั้งนะครับผมนับแล้วตัวนี้นะสิบเจ็ดบั้งหนึ่งสองสามนี่เนาะสิบเจ็ดบั้งนะครับ กับตัวนี้นะตัวนี้ก็สิบเจ็ดบั้งเหมือนกันนะครับผมนับแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ทดสอบวิ่งตัวนี้เลยเนี่ยไม่มีเวลานะครับ ตามนั้นแหละ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย พอตาหมดแรงนะครับ <laughs> ผมใช้งานเยอะไป นี่ ใช้ดีนะครับติดใจมากเลยเนี่ยผม รู้งี้ผมซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ไอโรงงานตาปืนใหญ่นี่ มันยังไงล่ะมัน เขามีเยอะนะครับ เราพวกเราก็น่าจะรู้กันแหละมีทุกอย่างพวกผาน ผานรถไถเนาะแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นของรถไถนาเดินตามนะครับ แล้วก็ขุบอะไรนี่เขาก็มีนะครับไอ้พวกข้อต่ออะไรเนี่ย ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ อะไร นี่ครับเครื่องหยอด เครื่องหยอดอ่าข้าวโพดกับข้าวของอันนี้เขาก็มีนะครับ ของตาปืนใหญ่คู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ ไม่ใช่ของตาปืนใหญ่คู่นะครับ นี่นะครับอันนี้ ซื้อที่บึงบ้านนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ยังไงยังไงก็เดี๋ยว บางทีผมว่าจะไปซื้อมาอีกสักอันนะครับไอ้เครื่องหยอดข้าวโพดเนี่ย จะลองดูของ ยี่ห้ออื่นบ้างนะครับ อาจจะเป็นตาปืนใหญ่คู่นี่แหละ ก็เห็นว่าเขาก็มีทั้งเครื่องหยอดข้าวเนาะ แต่ว่ามาแถวพิจิตรในเขตภาคกลางนี่จะไม่มีนะครับ เพราะว่าเขา หว่านตมกันหมดเนาะทางเขตภาคกลางนะครับ แล้วก็เป็นนาหยอดแห้งนี้ก็จะเป็นไปทาง เขตทางภาคอีสานนะครับเยอะ ก็เลยแถวนี้เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับจะเอามาแค่หยอดข้าวโพดอย่างเดียวนะครับ เครื่องก็ มีคนถามผมมานะให้ผมหาให้ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะกระซิบบอกนะครับเจ้าเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะว่าหาค่อนข้างยากนะครับ ไปเลย เดี๋ยวผม จะเอามอไซค์ไปตามนะครับ มาถึงไร่ข้าวโพดแล้วนะครับรถปั่นก็ รีบปั่นจะเลย เดี๋ยวไม่ทันพ่อตาผมนะครับ นี่พ่อตาผม แปดไร่นะครับผม ไร่ละร้อยยี่สิบบาท ใช่ไหมพ่อร้อยยี่ใช่ไหม อ่าร้อยยี่นะครับ โอ้แปดไร่ แปดสองสิบหกตีไปสักพันหนึ่งนะครับ มาก็เที่ยงแล้วแหละก็วันนี้ก็น่าจะเสร็จนับเย็นๆหน่อย แต่ว่านี่ก็เตรียมอุปกรณ์ หยอดน้ำมันนะครับเตรียมเช็ค เปลี่ยนถาดนะครับเปลี่ยนไอ้เจ้า ตัวนี้ จานครับ
จานเม็ดข้าวโพดลง
วันนี้หยอดพันอะไรอะสามสามเก้า
สามสามเก้า
อ๋อวันนี้หยอดสามสามเก้านะครับนี่แหละพันนี้แหละเนี่ย แปซิฟิกนะครับ อ้าวใส่อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับผม เหลือเอาเมล็ด กับปุ๋ยนะครับหยอดเข้าไป นี่ <laughs> จะคือไปนอกเนี่ยรถแรงมาหยอดข้าวโพดนะครับ หยอดไปแล้ว ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับวันนี้ปกติแล้วจะใส่ปุ๋ยไปกับอีก ช่องหนึ่งนะครับ ลองดูซิว่าเจ้าปืนใหญ่คู่ เอามาหยอดข้าวโพดจะเข้าท่าไหม รถแรงนะนี่ร้อยสี่สิบนะครับเครื่อง ปกติแล้วหยอดข้าวโพดนี้เอาแค่เครื่อง เก้าจุดห้า นี้ก็กำลังก็เกินแล้วนะครับ จะได้ประหยัดน้ำมันด้วยเนาะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรอะรถแรงซื้อมาใช้งานนะครับ ก็ใช้ให้คุ้มไปเลย ดีกว่าจะเอามาจอดไว้ไม่มีประโยชน์นะครับผม เพราะว่ามันก็หลายบาทเหมือนกันเนาะคันหนึ่งเนี่ย เป็นแสนเหมือนกันนะครับ เอาไว้ง่ายเลยถ้าแกะกล่องนี้ก็ เครื่องร้อยสี่นะก็เกือบห้าหมื่นเนาะ เจ้าโครงนี่ก็ในอีกก็ประมาณเกือบสี่หมื่นนะครับนะจะเก้าหมื่นแล้ว <laughs> ยางนี่หกพันห้านะครับ หกพันห้านี่เป็นไงล่ะตีไปเลย แปด เอ่อเก้าหมื่นห้าเนาะ เจ้าเครื่องหยอดนี้ด้วยประมาณหกเจ็ดพัน แสนพอดีนะครับชุดนี้ประมาณแสน จัดมาเป็นแสนนะครับมาหยอดข้าวโพดวันละพัน <laughs> ไปแล้ว แต่ว่าเจ้าโครงตะนกนี้เวลาหยอด ข้าวโพดอาจจะอันนี้หน่อยนะเพราะว่าเข้าเกียร์มัน ยังไงล่ะมันเป็นเกียร์กลางเนาะมันต้องเอาตัวรุ่น เอ็น ที สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะจะจะตอบโจทย์มากกว่ากันนะครับผม แต่ว่าวันนี้ผมไม่เน้นไปตรงนั้นนะครับผมเน้นที่ยางนะครับ ปืนใหญ่คู่นะครับ อีกสักประมาณยี่เอ่ออีกสักประมาณสิบปีนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆว่า ประสิทธิภาพ ใช้งานยาวๆนะครับว่ามันจะ ได้ทนขนาดไหนนะเพราะว่าพ่อตาผมก็ ใช้ขับทุกวันครับ ขับไปย่ำนาบ้าง แล้วก็ขับไป หว่านข้าวหว่านปุ๋ยแบบนี้เนาะ นั่นแหละ ก็เป็นยางหล่อดอกก็เห็นกันแล้วครับที่บ้านซื้อมาก็ได้แค่ปีกว่าสองปีก็หมดแล้ว แต่ว่าตัวนี้ต้องวัดกันยาวๆเลยเนี่ยผมกล้ารับประกันนะครับ อย่างน้อยๆนี่หกปีเจ็ดปีนี้ ดอกยังเหลือเยอะแน่นอนนะครับ ใช่ไหม <laughs> ใช่อยู่แล้วแหละเนาะ ไม่ได้ขายของนะครับไม่ได้โม้ด้วย <laughs> เขามีเพื่อนๆแนะนำมาให้นั่งเป็นห้องเต้เนาะ ก่อนนั้นแหละ มันอันนี้นะครับเวลาถอยเนี่ยพอตาผมถอยนะ มันก็ยากนะครับถ้าเกิดว่าเป็นบางคนเขาก็จะข้าม คันนาไปเลยนะนี่ ถนนแบบนี้นะครับข้ามไปแล้วก็วนเข้าไปเข้ามาเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องถอยเนาะ ก็แล้วแต่ตามสะดวกนะพ่อตาหยอดเองเนาะผมไม่ได้หยอดด้วยนะครับ แกชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้แหละ เออล้มนี่ โอ้ตรงนี้เป็นโคลน นี่ดีนะที่มีดอกนะครับ ไม่ดอกไม่ใช่ดอกเบี้ยนะดอกยางนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีดอก อย่างอันเมื่อกี้นี่เรียบร้อยแล้ว จมไปแล้วลื่นเพราะว่ามันไม่มีดอกยางนะครับ สิบเจ็ดบ้างนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปหาซื้อดอกแชมป์มาอีกสักคู่ <laughs> จะซื้อไปถึงไหนนี่ <laughs> นั่นแหละจะเอามาลองวิ่งดูบนถังหลังถนนให้ดูนะเปรียบเทียบ ว่าดอกแชมป์กับดอก อ่าแบบนี้นะครับ ว่าทำไมถึงผมเอาดอกอันนี้มาเนาะนั่นแหละ ผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า แบบไหนมันจะนิ่งกว่าแล้วเพื่อนๆก็จะว่าอ๋อมันแบบนี้นี่เองนะครับ แต่ว่าดอกแชมป์บางทีผมจะเอาไปย่ำนานะผม <laughs> ทำทำไปทั่วแล้วคนโคกเนี่ย ไม่มีอะไรจะทำหรือไงเนี่ยจะเอาล้อยางไปย่ำนา <laughs> ไปเลย โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ